ครับผม มื้อนี้ก็สั่งแต่ตี 4 ครับ สำหรับฝั่งนี้ก็เรียบร้อย เอาไปแล้วคันหนึ่งนะครับผม อาจจะอยู่เทิงนี้ก็ยังมีครับ นี่คือยางพารานะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็คงจะมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือยางพาราครับพี่น้องครับ ทีมงานใหญ่ใจเกินร้อยหนุ่มน้อยเมืองบึงกาฬนะครับ มาขึ้นแต่ตี 4 ครับพี่น้อง มาขึ้นแต่ตี 4 ความสำเร็จก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาขณะนี้ก็ 6 โมงนิดๆ นะครับผม 6 โมงนิดๆ ที่พี่น้องเฮาซอยกันนะครับ คุณแม่มาบ่เห็นยางเลยบัดนี้
จ้า บ่เห็น
ครับผม ก็ทำงานแต่ตี 4 ครับคุณแม่
จ้า
ทำงานแต่ตี 4 มันก็เดินทางมาจากทางไกลครับผม มื้อนี้เพิ่นสร้างรายได้ครับแม่ คุณแม่เพิ่นสร้างรายได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่ครับผม อันนี้ก็ส่วนนี้ก็เสมียนร่มเย็นครับผม เมื่อกี้เพิ่นก็ไปนั่งอยู่ทางฝั่งพุ้น เพิ่นก็ยืน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเขียดแต่นามาเกิดครับผม นี่ก็เสมียนครับผม
แม่ได้จัง
นี่ครับพี่น้อง ผู้เพิ่นที่สิสร้างรายได้มื้อนี้ ครับผม นี่ครับผม ยางพารา นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาสู่สุคนครับผม <laughs> พี่น้องป้องปายเฮามากันเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าผู้ลางคนมาก็บ่เห็นยาง ใส่บาตรเลยครับผม คือเงินนี่อาจจะมา 3 โมง 4 โมงเช้า หรือ 5 โมงเช้าพุ้นละนะครับ เพราะว่ากรรมการก็ยังยากอยู่ เพราะว่าต้องเคลียร์ยางออกให้พี่ให้น้องเฮานะครับ นี่คือยางพารา อันนี้ก็คงจะเหลืออยู่ประมาณจัก 15 เนาะ น่าจะได้ 15 16 ตันเนาะ อันถอนไป เพิ่นบ่ให้คำตอบ เพราะว่าเพิ่นมื้อวานมื้อคืนนี่เพิ่นไปลอยกระทง แล้วก็ไปประกวดนางนพมาศมา เพิ่นก็เลยพากันเมื่อยนะครับ นี่แหละครับผม พี่น้องก็ออกไปหยอดน้ำกรดนะครับผม เอาขึ้นรถขึ้นนี่เนี่ยไปเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่คือยางพาราเด้อ บ่แม่นซาลาเปานะครับเนาะ บ่แม่นซาลาเปา คือยางพารา ยางพาราไทยอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ สั่งแต่เช้า มื้อนี้เพิ่นสร้างรายได้ พี่น้องเพิ่นสร้างรายได้ครับผม เดี๋ยวผมสิไปคุยกับทีมงานผู้เพิ่นขึ้น มื้อนี้เพิ่นรับจักลาน
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับครู วันนี้รับกี่ลานครับผม
วันนี้นี่ วันนี้ลานเดียวครับ
ลานเดียว
แต่จัดให้ท่านแต่เช้าเลย
โอเค
แต่ตี 4 ครับ
แต่ตี 4
ครับผม
พรุ่งนี้ยางครูเข้าตอนไหนครับผม
เข้าพรุ่งนี้นี่ก็จะเก็บเข้าแต่เช้าครับ เก็บรวมวันอาทิตย์ เก็บ 17 ขาย 18 ครับ
ยางขึ้นหรือยางลงครับเนี่ย
ยางก็ปรับตัวลงเล็กน้อยครับ
เล็กน้อยเป็นบาทเลยเหรอ
เป็น 2 บาท
เป็น 2 บาท
จาก 36 บาทกว่า เหลือ 34 ครับผม จาก 36 กว่าๆ เหลือ 34 บาทครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
แต่ยางเราแข็งโป๊ก
ยางดีครับ ยางดีมีบวกครับผม
ยางดีมีบวกอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
ครับผม 34 บาท 10 ตังค์ครับ วันนี้ลานท่านวรวุฒินะครับ ครับ บ้านแสงอรุณครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับ
อันนี้ขาใหญ่ขาจรจาก <laughs> ทีมงานขึ้น สายจวด เจ้าหน้าที่พ้อบ่ได้ <laughs> ต้องนั่งคุยกันโดน <laughs> เจ้าหน้าที่
แม่นครับ ปรับความเข้าใจกันครับ
ต้องปรับความเข้าใจว่าเลิกหรือยัง เขาร้องเพลงบอกว่าวันนี้ต้องเลิกให้ได้ ถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่ๆ เพิ่นว่า
ส่วนมากเขาจะพานั่งคุย
<laughs> ส่วนมากสิพานั่งคุย หาแนวแซ่บๆ สู่เขากินเทื่อละ 2,000 3,000 เนาะ
แม่นครับ
เอา ขอบคุณเจ้าหน้าที่เด้อ ค่ากาแฟเพิ่น
ว้าวไปท่านประธาน
หนาวแล้วบ่ หนาวบ่ โอ้ ทั้งฝุ่นห่มผ้าพี่น้องเอ้ย ดังไฟดัง ดัง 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 รอรถครับผม รอรถอยู่นะครับ รอรถกันอยู่ สู้ไปครับพี่น้อง สู้ไป แม่นหนาวปานใดก็สู้ไปจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ขึ้นแล้วเพิ่นก็ไปห่มผ้าอยู่พุ้น
สอบ
แล้วตัวนี้ก็ลงไฮ่ลงนาเกี่ยวข้าวต่ออีกครับพี่น้อง บ่ได้พักผ่อน เดี๋ยวจะพาไปดูราคาครับผม ไปดูราคาป้าย ลืมบอกราคานะครับ ยางมีการลงอยู่ 2 บาทนะครับ นี่ครับผม สมาชิกจะได้ 34 บาท 10 ตังค์นะครับ ซื้อมื้อนี้ซื้อให้ชาวสวน 34 บาท 10 ตังค์นะครับผม ยางพักคืน
พอร้านสุดเนาะ มา
ยางพักคืนครับ
แต่กี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เมื่ออยากใหญ่
บ้านแสงอรุณนะครับ ยางพักคืนนะครับเด้อ นี่เด้อ
แข่งขันกันยัดถุง ผมว่า
นี่แหละครับผม
ผมว่าถ้าอยากก็ขอสัก 100 โล
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ายางขึ้นรถแล้วมันไปคุยกันตกลงกันจั่งใด ยางข่อย ยางเจ้า ยางเพิ่น นี่นะครับผม นี่เขาจะเรียงอย่างนี้ใส่รถนะครับ จะเรียงแบบนี้ใส่รถ เพื่อว่าจะได้เก็บปริมาณได้หลายนะครับ ก็ 15 ตันนะครับ ถ้าเต็มรถนี่นะครับ 15 ตัน ถ้าพ่วงนี่นะครับ เฉพาะคันนี้นะครับ บรรทุกได้ไม่เกิน 35 ตัน โอ้ 30 ตันนี่เพิ่นสิใส่ 14 ตัน 15 ตัน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเวลาเอายางไปเรียงไปวางนะครับ คือกองยาง ยางกอง กองยางไว้จั่งซี้ แล้วเพิ่นก็สิเอาเข้าโรงงานนะครับผม เอาเข้าโรงงานแล้ว โรงงานแล้วก็สิดำน้ำออกเลยพี่น้อง มีน้ำเด้นี่ ดำน้ำไว้ 1 ชั่วโมง เพิ่นจั่งสิเอาขึ้นตาชั่งเข้าโรงงานนะครับ นี่คือยางพาราก้นถ้วยจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับผม ขอบคุณครับ